ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับผมวันนี้ก็มาต่อกันที่สูตรหลักสิบนะครับผมหลักสิบบนนะครับผมนะครับ ทั้งสูตรคุกกี้และสูตรธรรมดานะครับผมก็ หลุดไปบางสูตรนะครับผมสูตรคุกกี้ยังเดินดีอยู่นะครับผมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูสูตรนะครับผม คำเตือนนะครับสูตรหวยจะเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมสูตรหวยเป็นการคำนวณตามสถิติเลขที่เคยออกนะครับ ก็เราไปดูสูตรกันเลยนะครับ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ออก994นะครับ994นะครับ ก็ก่อน หน้านั้นก็หลุดไปนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับผมนะครับ9นะครับ ก็ยังเดินต่อนะครับเราก็มาดูงวดนี้กันเลยนะครับว่าจะเดินต่ออีกหรือเปล่านะครับผมนะครับ ก็สำหรับสูตรนี้นะครับเราใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับก็คือ9นะครับผม บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่2นะครับหลักหน่วยครั้งที่2ก็คือ6นะครับ แล้วก็บวกด้วย หลัก10ครั้งที่3นะครับหลัก10ครั้งที่3ก็คือ8นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่3นะครับหลักหน่วยครั้งที่3ก็คือ4นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่4นะครับหลักร้อยครั้งที่4ก็คือ8นะครับผม9บวก6ได้15นะครับผมเอา5บวก8ได้13นะครับผมเอา3บวก4ได้7นะครับผมเอา7บวก8ได้15นะครับได้5นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เอา5มาบวกกับเลขคงที่ก็คือ0 2 4 6 8นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ5บวก0ได้5นะครับ5บวก2ได้7นะครับ5บวก4ได้9นะครับ5บวก6ได้11นะครับ5บวก8ได้13นะครับผม ก็สำหรับสูตรหลัก10คุกกี้สูตรนี้นะครับเราก็จะได้เด่นเลขคี่นะครับผมนะครับเด่นเลขคี่นะครับ มา1ตัวนะครับ5 7 9 1 3นะครับสำหรับสูตรนี้เราก็มารอดูผลออกกันนะครับผมนะครับ เราไปดูสูตรที่2กันต่อเลยนะครับผมสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นี้นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผม เลขที่ออกก็คือ994นะครับ994นะครับ ก็เข้าอยู่1สูตรหลุดไป1สูตรนะครับเข้าสูตรแรกนะครับสูตรที่2หลุดนะครับผมสูตรที่2หลุดนะครับ ก็ผัดกันหลุดอย่างละครั้งแล้วนะครับผม สูตรแรกก็หลุดมานะครับสำหรับงวดก่อนหน้าแล้วก็มาเข้านะครับผม นะครับมาเข้า แล้วก็มาเข้าต่อนะครับสำหรับสูตรที่2นี่ก็เข้าแล้วก็มาหลุดนะครับผมนะครับ ก็เรามาดูงวดนี้กันนะครับผมมาดูงวดนี้ว่ามันจะเดินต่อหรือเปล่าทั้งสองสูตรนะครับผม ก็สูตรแรกนะครับเราใช้ หลักหน่วยครั้งที่3นะครับหลักหน่วยครั้งที่3หลักหน่วยครั้งที่3ก็คือ4นะครับ บวกด้วยหลัก10ครั้งที่4นะครับหลัก10ครั้งที่4ก็คือ3นะครับบวก2ครั้งนะครับ4บวก3ได้7นะครับผมเอา7บวก3ได้10ก็คือ0นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเลขคงที่ก็จะเป็น1 3 7 8 9นะครับผมนะครับ เลขที่ได้ก็จะเป็น1 3 7 8 9นะครับ0บวก1ได้1นะครับ0บวก3ได้3 0บวก7ได้7 0บวก8ได้8 0บวก9ได้9นะครับผมสูตรเลขก็เราจะได้เลขเด่นนะครับก็คือ1 3 7 8 9นะครับผมนะครับสำหรับสูตรแรกก็ไปดูสูตรที่2กันต่อเลยครับสูตรที่2เราก็ใช้หลักหน่วย ครั้งที่3นะครับหลักหน่วยครั้งที่3นี่นะครับ4นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่4นะครับบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่4นะครับ ก็คือ4นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่4นะครับอีกครั้งหนึ่งครับ คือ4นะครับ4บวก4ได้8นะครับเอา8บวก4ได้12เป็น2นะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับเลขที่มาบวกนะครับก็จะเป็น0 3 5 7 9นะครับ2บวก0ได้2นะครับ0บวก3ได้5นะครับ ไม่ใช่ทุนนะครับ2บวก3ได้5 2บวก5ได้7นะครับผม2บวก7ได้9นะครับ2บวก9ได้11ก็คือ1นะครับผมสำหรับสูตรนี้เลขที่ชนกันนะครับผมนะครับก็จะเป็น มี1นะครับ3ไม่มีมี7นะครับ8ไม่มีนะครับผม9 9มีนะครับ เลขชนเด่นสำหรับสูตร10บนสูตรนี้ครับก็จะเป็น179นะครับจะเป็นเลขคี่นะครับผมนะครับจะเป็นเลขคี่ก็มาดูกับสูตรคู่คี่สำหรับงวดนี้นะครับ5 7 9 1 3นะครับก็จะเป็นเลขคี่นะครับผมนะครับ ก็มาลอง ดูลุ้นกันนะครับสำหรับงวดประจำวันที่16นะครับผม ธันวาคมนี้นะครับผมนะครับ ก็สำหรับสูตรนี้เดี๋ยวสูตรหลักสิบนะครับผมก็จะลง สูตรรายปีไว้ด้วยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรรายปีที่ผมทำไว้นะครับผม นะครับ ก็ เดี๋ยว งวดหน้านะครับ ผมจะลองลงไว้ให้ดูนะครับผมนะครับ ผมกำลังทำอยู่นะครับสำหรับสูตรรายปีนะครับ ก็ สำหรับ EP นี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนะครับผมก็สำหรับงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะครับผม เด่นหลัก 10นะครับ หลัก 10 บนนะครับผม 179 นะครับผม 179 นะครับผมก็ฝากทุกท่านเก็บไปพิจารณาดูนะครับผมนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามขอบคุณครับ